ได้ยินอยู่บ่นี่ เออขึ้นบ่ดี อยู่หลังบ้าน เออ ว่าจังได๋เกาะ โอ้ยช่วงนี้งานหลายแหม งานหลายแล้วก็ บ่ค่อยมีเวลาอยากไปหาอยู่แต่ว่าหั่น หาจังหวะดีๆก่อน ฮะ สองพัน เออเดี๋ยวป๋าโอนให้ พอบ่ล่ะ เดี๋ยวป๋าให้ห้าพันเลย เนาะ แต่ว่าต้องเข้าใจเด้ อย่าโทรมาดูหลาย เดี๋ยวป๋าโทรหาเองเข้าใจบ่
จ๊ะ เป็นหยัง
อ่าเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ถือหูเจ้าของไว้ก่อน มีคนมามีธุระแป๊บหนึ่ง มีหยังหน่อยนี่
อืมรับลมคมในได้นี่
โอ้ยคุยธุระ คุยเรื่องการเรื่องงานนี่ล่ะมันหลายแนว
ทุกรายยังมาหลีกคุยข้างกอไผ่สิ
เอาย่างมาเล่นหลังบ้านก็คุยมาตั้งแต่บ้านพุ่นละ
มันซอพิรุธ
โอ้ยว่าไม่ก็เลยไปยังไงน่ะนี่ไม่ยังเอานี่ฮะ
เออมีเงินให้ยืมจักหมื่นบ่
เอา มีเงินให้ยืมจักหมื่นบ่
เออ
มาสร้างมาเดี๋ยวน้อบัดนี้น้อเงินมาแต่ไสฮัลโหล เออเดี๋ยวป้าโทรหาใหม่เด้อ กะสักกะถือหูไว้ ยังเกาะ
มีให้ยืมจักหมื่นบ่
โอ้ยเนาะ เมื่อก่อนนี่ได้เงินมาสี่หมื่น ลูกก็เอาไปสองหมื่นนั่นค่าเทอมนั่น
อืม
เมื่อล่ะ เมียก็เอาไปหมื่นหนึ่งก็ยังหมื่นหนึ่ง
ฮะ
มันบ่ยังแล้วเดี๋ยวนี้ใส่หนี้ใส่สินใส่ได้เดี๋ยวนี้บ้านอธิบายให้ฟัง ใส่หนี้ใส่สินร้านค้าแน่ค่าเหล้าแน่ค่านั่นค่านี้แน่เบิดเงินน่ะนะ
ว่าอยู่ในบ่ให้น้องยืมไหมเถาะ
โอ้ยมันฮ้อนหุ้นแต่บ่เดี๋ยวนี้เฮ้ปัญหาอิหยังเนาะนี่
ก็ได้ เยนกเยนก
เอา
แม่นยัง
ข่อยเห็นแล้วพ่อเยโน่หันเราคุยโทรศัพท์กับผู้สาวอยู่ข้างกอไผ่
จะไปบอกจังสั้นโอ้ยหมอนี่แม่ โอ้
จะเป็นมึงมีความสุขหลายเนาะ
มาสั่นเถอะ
อยากกันยุ่งกับผู้จักเอาไปจุดเป็นไข้เลือดออกตายได้ไหม บ่มีความคิดตัวหลาย เฮ้ย
น่าเด้กูรอดละ อยากกระยุ่งยังนี่เพียบเสียมาเรียบร้อย
อ่าคนอื่น
หัวไปเบี้ยเป็นสันกับไปห้องบอกโอ้ยกูตัวมาหลายแล้วบ่ทันกูดอก
จำปี
อืม
เบิ่งข่าวอันนี้ โพดโพบักโม่บักแตงคัก
อืม
แค่กล้วยด่างก็เอามาเป็นค่าสินสอดแต่งงานได้เสย เบิ่งของเฮาแหน่ซากลากอยู่ต้นละสิบบาทจะสิได้ฮอดบ่บุ
จ๊ะเอ๋ ไอ้คนสวย เฮ็ดหยังด้วยนี่เมื่อยอยู่บ่
สิมาซักผ้าซอยติ
เว้ยผู้ใดสิกล้าไปแย่งงานแม่คนสวยได้เนาะ
จักคักเนาะเทิงเว้าหวานเว้าม่วนเทิงมานวดมาหยัง
<laughs> อืม
มีเฮ็ดแนวนี้เนี่ยต้องมีแนวอยากได้เด้นี่เนาะ อยากได้หยังบอกมา
ธรรมดา ก็มีแต่เมียนี่ล่ะเข้าใจผัวหัน หมื่นหนึ่งนะ
หือ มื้อหนึ่ง
เออ
สิไปหาไสมาให้ มีแต่น้ำแฟบที่เทลงพื้นให้ย่างมื่นหัวแตกนี่จะเอาอยู่บ่
เออ มันต้องจังซี่ได้แหม ยายแมว ไอ้ขวดพลาสติกนี่ และขวดแก้วอะ ขยะต่างๆนี่ เก็บให้ดี แยกให้ดี แล้วก็เอาไปเข้าธนาคารขยะหมู่บ้านเด้อ
ข่อยก็ว่าจั่งซั้นล่ะผู้ใหญ่บ้าน เฮ็ดแบบนี้ก็ดีเดะเนาะ หมู่บ้านเราก็สิได้สะอาดสะอ้านเดะ
แม่น แล้วก็ไปเข้าโครงการ อาชาปนกิจหมู่บ้านพร้อม
ข่อยรู้แล้ว
ยามตายจะมีเงินเก็บ
ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้าน ถามมันนึงแหน่
แม่หยัง ถามไม่หยัง
ตีผู้ใหญ่บ้านนี่ผิดกฎหมายบ่ฮึ
อื้อ
โทรหายายแมวก่อนนะ
ไผเนาะโทรมาเนาะ ฮัลโหล
ฮัลโหล ยายแมว
ว่างใดเอาเสิร์ช
ขอยืมเงินแหน่
เอาหลายปานใดล่ะคันเอาบ่หลายก็พอมีให้อยู่
เอาหมื่นหนึ่ง
ห่วย ตูดตูดตูด
เอา ตูดตูดตูดตัดสายไปจังสัน อืม เฮ้ยโทรหาผู้ใหญ่บ้านก็ได้วะ ติดเด้อติดเด้อ
เอาเสร็จ
ฮัลโหล พ่อผู้ใหญ่บ้านคนรอ เออ
บ่มีบ่มีบ่มี จับขาสั่งพี่จักบาท
เอาผู้ใหญ่บ้านเมีย โอ้ อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเลยสองสาวนี่ อุ้มจำปี
เออ
เออ
โสยังก่อนก็ว่า
โซเรื่องกล้วยด่าง อยู่บ้านอ้ายมีอยู่บ่
กล้วยด่างวะติ
อืม
อุ้ยก็มีแหละเนาะ
คันมีเอามาขายให้ข่อยแหน่เด้อคันมันงามถึก ตามที่ข่อยต้องการนะ เป็นหมื่นก็สิซื้อ
เฮ้ย เว้าก็เว้า เฮาน่ะ มีของดีอยู่บ้านเฮาอยู่หลังบ้านเฮาถนอมไว้อย่างดีบ่ให้ผู้ใดฮู้เลย
หืม แม่นบ่น้อข่อยเห็นอาน่ะปลูกแต่กล้วยหอมไว้มันบ่มีดอกกล้วยด่างน่ะ
โตสิไปฮู้หยังจำปี ของดีผู้ใดสิป่าวประกาศให้คนฮู้เนาะ
อ้าย
อืม
คันมีเอามาขายให้ข่อยเลย จักบาทข่อยก็สิซื้อ
ที่ ว่าแต่ว่าซื้ออีหลีนะ
แท้แน่นอน คนระดับอุ้มแล้วบ่มีเว้าจิกดิกจอกหลอก คำใดคำนั่น
คำไหนคำนั่นนะ
แม่น
ซื้อจริง
จริงแท้
ขันซุ่มโตซื้อจริงเดี๋ยวเขาจะจัดให้
ไปอ้ายฟ้าวไปเอามาให้ข่อยเลยเอามาให้ข่อยเบิ่งเดี๋ยวนี้เลย
เนาะโอเค
โอเค
เดี๋ยวไอ้ไปแป๊บเดียวรออยู่นี่นะ
ค่ะ ตามนั้น
เดี๋ยวจัดให้ ตวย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 คักบอบัดนี้เขียวอมชมพู ด่าง มาแล้วอุ้มจำปีของแท้แน่นอน นี่ละกล้วยด่างพันธุ์เขียวอมชมพูของแท้
ป๊าดโถ คือมาได้รวดเร็วทันใจปานของปลอมแท้นอ
ห่วยหาเว่า ฟ้องหมิ่นประมาทได้อุ้ม ผู้ใดสิกล้าเอาของปลอมมาตัวขายให้กันเดี๋ยวนี้
กะเจ้านั่นได้อาว
เออแมน เฮ้ยหาเว่า มามามือหนึ่งเร็วๆ
ใจเย็นๆ สิจ่ายเงินตั้งหมื่นหนึ่งก็ให้เช็คเบิ่งของก่อนนะแม่
เช็คหยังกระดอกกระเดียเดี๋ยวเอาเอาไปโลดเก็บเก็บเลย
เดี๋ยว
ฟ้าวส่งคือจังมีพิรุธนี่ล่ะเพิ่นน่ะเออ
อืม
พี่รุดจังไดเดี๋ยวนี้คนแห่งกำลังเสียอยู่ทำตามทุนบ่ทันอยู่นี่
คือมีสี
ใส่
เนี่ย มึงดู พี่
อีสีติดมืออีหลีว่ะ ไป
ไปแยก
โอเค
บ่บ่เอาอีหลีบ่
บ่
บอเอาเมื่อพร้อมของเจ้านี่
เอาสิสิไปไส ค่าสีก็ร้อยเศร้าเส้นไว้พร้อม ตายบ่กูบาดนี่ ไปขายกุ้มตีไก่ก่อนนะ